โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านยางน้อย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี ได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชิงเก็บลดเผา ของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงที่ก่อให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านยางน้อย จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การชิงเก็บลดเผา ด้วยการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ โดยสูตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยใช้ซากพืช เศษใบไม้จากพื้นที่ในสวนรวบรวมพันธุ์ไม้ในพื้นที่โครงการจำนวน 50 ไร่ มาทำเป็นปุ๋ยหมักจากใบไม้
วัสดุทำปุ๋ยหมัก 1. ซากพืช เช่น เศษใบไม้แห้ง หญ้าแห้ง 2. ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยคอก คือมูลสัตว์ 3. ดินร่วน 4. สารเร่งซุปเปอร์พอด1 วิธีการทำปุ๋ยหมัก 1. ผสมสารเร่งซุปเปอร์พอด1ในน้ำ 20 ลิตร นาน 15 นาที เพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์ออกจากสภาพที่เป็นสปอร์ และพร้อมที่จะเกิดกิจกรรมการย่อยสลาย 2. เอาซากพืชกองเกลี่ยในคอกสูง 30 เซนติเมตร 3. เอาปุ๋ยคอกโรยทับ 4. โรยทับด้วยดินละเอียด 5. ราดสารละลาย สารเร่งให้ทั่ว โดยแบ่งเป็นชั้นๆ หลังจากนั้นนำซากพืชมากองทับเพื่อทำชั้นต่อไป ปฏิบัติเหมือนการกองชั้นแรก และทำเช่นนี้อีก 2-3 ชั้น แล้วปิดทับด้วยเศษพืชที่เหลือ และสุดท้ายคลุมเพื่อป้องกันการสูญเสียความชื้นของปุ๋ยหมัก